สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แกะตัวนี้เปลี่ยนโอลิงนะครับ ที่ ที่มันเคยรั่ว อ่า มีลูกค้าถามหลายคนละ ที่เขาบอกว่ามันรั่วตรงนี้ ก็คือ มันจะมีโอลิงอะครับ บางคนก็คิดว่าเป็นสายไม่ใช่นะครับ ขันเข้าไปแล้วก็ยังรั่ว มันไหลออกมาจากตรงนี้ อาบลงไป มันเป็นตัวสับวาล์ว ระบบ S P นะครับ ของ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง เราถอดตัวมันออกมา ถอดตัวออกจากถังนะครับ ก็มาคลายหัวข้อต่อตัวนี้เบอร์สามสิบเนี่ย นี่ผมคลายไปแล้ว มันจะมีลูกบอลกลมๆอยู่ข้างใน เนี่ยครับ ต้องเอาลูกบอลตัวนี้ออกก่อน ต้องเอาออกสองฝั่งนะครับ นี้อยู่คนเดียว มันมีคนถ่ายให้ หน้าตาก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมของัดก่อน นี่ครับ เราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะ มันจะมีแหวนล็อกตัวนี้อยู่ งัดแหวนออกปุ๊บเราดึงตัวนี้ออก ลูกบอลเนี่ยมันจะมีริม ลูกบอลวาล์วเปิดปิด ริมเล็กๆนะครับ ฝั่งหนึ่ง เนี่ยมันจะเข้าอยู่ประมาณนี้ เราถอดออกปุ๊บ ตัวนี้ออก ถอดกิ๊บถอดฝั่งนี้ แล้วก็ดันเข้า นะครับ หลุดออกมาแล้ว นี่แหละ ลูกยางตัวนี้แหละครับ ต้องเปลี่ยนตัวนี้ สาเหตุที่มันรั่วนะครับ บางคนไม่เข้าใจวิธีการถอดผมก็เลย ทำให้ดู ถ้าคนเข้าใจแล้วก็ มา งั้นก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ตัวสับลายแยก เฮ้ยสับสับ S P หนึ่งวาล์วสองวาล์วนะครับ